เฮลโหลสวสิจาวะคเอ็มจุ่วิวานนทเน้านั่นสวัสดีค่ะสวัสดีนะคะวะ้าน้ำหนิงก็ร้อนนะคะว้าวซอยเนี่ยซอยเป,ปอมุย้ยตอนนี้น้ำมันร้อนนะคะร้อนนะคะหนิงก็จะ เตานังสั้นเอาหนังสันนงส้นเนยอะไหมเงยเอ้ยตอนนี้หนิงจะต้มนะคะมันเป็นแบบว่าอะไรอ่ะถั่วค่ะถั่วที่เขามาทำน้ำเต้าหู้นะคะอันนี้เป็นสดๆอยู่นะคะใส่เข้าไปเลยค่ะใส่เข้าไปเลยใส่เข้าไปนะคะหนิจะมาต้มนะ Ừ. Nắp lại. Thôi Ui lên thôi. Ui mình lên thôi. Chút xíu à xem nha. Hấp khoảng cửa 5 phút thôi. Ừ. Nóng quá nha, nóng quá. Rón mát hả, hấp năm. năm phút thôi. Wow. 5 phút thôi Nịnh ơi Thì mẹ Ăn thử nha Giờ Nịnh sẽ thăm thấy tôi nữa ha Chín chưa ừ. Chín rồi Chín rồi là sụp léo nữa hả, Chín chưa Bỏ bật สุกยังนี่เนี่ยค่ะสุกแล้วนะคะจิ้วๆจิ้วๆซิ้วเนี่ยตายชิ้นร่อยเนี่ยไอ้นึกถ้ะป๋อได้ก่ะไอ้นึกป๋อจื๊ะร้อนนะคะอืม vậy, đẹp ní cái đây thà lắm nha tàu nằm nha nó rất rất tốt tốt với sức khỏe mình lắm nha mọi người nè yeah. xíu rón nóng à thấy mát rồi mát ngon nha mọi người ừ. bóp cho mọi người xem nói vậy nha à. อืมอร่อยอะ่ะงงน้องหวานงงมเม็ดเป็นแบบนี้นะฮะอร่อยค่ะ thua. Người ta ao đi làm đậu nâu hoặc là đậuอะไรนะ. Ừm. Thuần tàu nàn nhá. Ừ, người ta đi làm thùa đậu tàu nàn này. Làm nước tương, người ta cũng lấy cái đậu này làm nha mọi người. Ừ. Nóng quá mà hoấy ràng. อร่อยอ่ะหล่ยอยไางก็พิซซ่าอ,อร่อยมากนี่เป็นถั่วถั่วแบบว่าเขาไปทำถั่ว น้ำเต้าหู้อ่ะอืมสดๆนะคะหนิงซื้อมาเอ็มซืวอมาหนกกึ่กิโลาจกเงม่นหมกกึ่งกิโลาจกเคของเมตตาที่เป็นเงินไทย45ท่กิโลละร้อนมาก làm khoanh thêm nha không phải dễ nha mọi người nóng lắm ngày ăn tốt sức khỏe mình lắm em đi chùi châu đốc quá em mua qua đèn á chỉ chùi châu đốc đó. mua qua này งงงงว่าเดี๋ยวอั้ถอะบายบายนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีนะคะบายบายค่ะ